ระบบสังหารเทพ ตอนที่ 82 สมบัติจัดอันดับ ชื่ออีเวนต์นั้นใกล้เคียงกับประตูสวรรค์แห่งทวีปบูรพาเป็นอย่างมาก ในอีเวนต์นั้นของเกมจะให้ผู้เล่นที่อยู่ในสำนักต่างๆ ได้โอกาสเข้าสอบ โดยผู้ที่ติด1 ใน 50 คนแรกของแต่ละสำนักนั้น จะมีโอกาสเข้าไปที่ประตูสวรรค์แห่งทวีปบูรพา ซึ่งอีเวนต์นี้เฉียวเฟิงก็ได้เข้าร่วมด้วย หากแต่ตัวมันก็ไม่ใช่คนที่ได้รับรางวัลที่ดีที่สุดของอีเวนต์นี้ ซึ่งมันเป็นชุดยอดสมบัติของเกมที่ถูกเรียกว่าสมบัติจัดอันดับ โดยสมบัติจัดอันดับนี้เป็นชิ้นแรกของเกมที่ปรากฏขึ้นมา มันเป็นสมบัติจัดอันดับที่ 888 จากทั้งหมด 148,046 ชิ้น มันคือสมบัติที่ล้ำค่ามากที่แทบจะไม่สามารถประเมินมูลค่าของมันได้ ไม่ว่าจะเอาสมบัติจำนวนมากขนาดไหนมากองตรงหน้า ต่อให้เอาสมบัติของทั้งดารานี้มา ก็ไม่อาจเทียบได้กับเศษธุลีของมันเลย ตอนนี้เฉียวเฟิงอยู่ในห้วงแห่งความคิด นึกถึงความหลังและนึกถึงความล้ำค่าของสมบัติชิ้นนี้ ก่อนอีกครู่หนึ่งจะหันไปมองที่พานลี่และใช้วิชาทางจิตตอบกลับไปว่า แน่นอนข้าจะไป พานลี่ได้ยินดังนั้นก็ยิ้มอย่างลืมตัว โชคดีที่ยอดหญิงงามและสวีอันฉีไม่ได้สนใจทั้งสอง ที่อีกคนหนึ่งใช้เคล็ดวิชาตัวเบากระโดดเหยียบหิมะตามหลัง อีกคนโบยบินใบหน้ายิ้มแย้มเกินควร ไม่เช่นนั้นคงสงสัยในรอยยิ้มของพานลี่ ส่วนในใจเฉียวเฟิงตอนนี้ได้แต่คิดว่ามันไม่อาจจะไม่ไปได้ หากมันได้ครอบครองสมบัติจัดอันดับชิ้นแรกได้ ต่อให้ศัตรูเป็นระดับเทพ มันก็มีโอกาสชนะได้ทันที หากแต่สมบัติจัดอันดับชิ้นนี้ก็สร้างความปวดหัวให้มันไม่น้อย นั่นเพราะพอมันนึกถึงวิธีควบคุมสมบัติชิ้นนี้ มันก็รู้ได้ทันทีว่าสมบัติชิ้นนี้อาจจะไม่เหมาะสมกับตัวมันเลยก็ได้ เพราะแม้สมบัติจัดอันดับชิ้นนี้จะทำให้มันมีโอกาสในการชนะผู้แข็งแกร่งระดับเทพได้อย่างง่ายๆ แต่ในทางตรงกันข้าม ต่อให้มันณตอนนี้เป็นเทพสวรรค์ สมบัติชิ้นนี้ก็อาจจะฆ่ามันได้ง่ายๆเช่นกัน ไม่ต้องนับว่าตอนนี้มันเป็นเพียงมนุษย์ธรรมดาเช่นนี้ ดังนั้นแม้มันจะคิดครอบครองมัน แต่มันก็คงไม่มีวันได้ใช้สมบัติชิ้นนี้อย่างแน่นอน หากไม่จำเป็นถึงขั้นเป็นตาย ณ ตำหนักกลางลานบรรจบฟ้า ด้านหน้าสุดนั้นมีท่านประมุขและเหล่าอาวุโสทั้ง 12 คนนั่งอยู่ โดยที่อาวุโส2 ใน 12 คนนั้น คือบิดาของยอดหญิงงามและบิดาของสวีอันฉีนั่นเอง นอกจากนั้นยังมีเหล่าศิษย์ในสำนักนับหมื่นคน ยืนแบ่งกลุ่มต่างๆ ตามหอฝึกวิชาของตนเอง ในการคัดเลือกผู้เข้าสู่ประตูฟ้าสวรรค์แห่งทวีปบูรพานั้น แต่ละสำนักมักจะมีธรรมเนียมที่คล้ายๆกันในการคัดเลือก โดยมักให้กลุ่มยอดยุทธรุ่นเยาว์ของตัวเองที่อายุต่ำกว่า 20 ปี เข้าร่วมประลองพร้อมกัน 50 คน คนที่เอาตัวรอดบนเวทีได้ คือคนที่จะได้เดินทางเข้าสู่ประตูฟ้าสวรรค์แห่งทวีปบูรพา และในตอนนั้นเองที่สวีอันฉีและยอดหญิงงามมาถึงโถงทางเดินกลาง แม้ว่าณตอนนี้นางจะใส่หมวกผ้าม่านปิดบังใบหน้า หากแต่ความงามของนางเมื่อ2 ปีก่อนก็ยังสะกดใจผู้คนในสำนักเกือบ 3,000 คน เมื่อนางปรากฏตัวอีกคราใด จิตใจของผู้คนในสำนักก็ไม่อาจจะอยู่กับเนื้อกับตัวได้ เป็นต้องจับจ้องมองไปที่นางพร้อมๆกัน อย่างเพ้อฝันนึกถึงสตรีงามในวันนั้น ในส่วนของสวีอันฉีและพาลี่ก็ไม่แพ้กัน โดยเฉพาะพาลี่ที่ปัจจุบันถูกขนานนามว่ารุ่นเยาว์ที่งดงามที่สุดแห่งพื้นปฐพี ทุกการปรากฏตัวของนางก็สร้างปรากฏการณ์ได้ไม่แพ้ใคร หลายปีมานี้สวีอันฉีพาพาลี่เดินทางไปแข่งขัน และปะมือกับศิษย์ในสำนักต่างๆมากมาย ทั้งในอาณาจักรเก้ามังกรเองและอาณาจักรเคียงข้าง หากแต่สิ่งที่ผู้คนพูดถึงมากที่สุดไม่ใช่ฝีมือของนาง ที่สามารถต่อสู้กับศิษย์สำนักต่างๆ ได้สูงกว่าขั้นพลังของตัวเอง 4-5 ขั้น แต่กลับเป็นความงดงามของนางที่ขึ้นชื่อลือชา ขณะที่ยอดหญิงงามพยายามเก็บตัว สวีอันฉีก็พาพาลี่ออกเดินทางไปทั่วดินแดน สร้างชื่อเสียงให้สำนักตลอด2 ปีกว่านี้ ทำให้ชื่อเสียงของสำนักและนางศิษย์อาจารย์โด่งดัง กลบกระแสเรื่องความงดงามของยอดหญิงงามได้อย่างอยู่หมัด จนตอนนี้ทั่วทั้งพื้นทวีปบูรพาต่างให้ฉายานางทั้งสองว่าธิดาสวรรค์และท่านอาจารย์ผู้งดงาม ซึ่งเรื่องนี้เป็นที่พอใจของสวีอันฉีเป็นอย่างมาก ทำให้พานรี่เป็นศิษย์รักของนางยิ่ง และนางก็ดูแลพานลี่อย่างดีราวบุตรสาวของตัวเองก็ไม่ปาง หลังจากที่ทุกคนได้ชื่นชมเศษเสี้ยวความงามของทั้งสามไป จากนั้นเหล่าชายหนุ่มทั้งหลายต่างจ้องมองไปที่เด็กหนุ่ม ที่เดินตามหลังยอดหญิงงามและสวีอันฉี โดยที่เฉียวเฟิงของเรานั้นกำลังเดินเคียงคู่ไปกับพาลี่ ซึ่งนั่นทำให้สายตาของผู้คนและศิษย์ในสำนักต่างส่งกระแสจิตทำลายล้างเข้าหาเฉียวเฟิงอย่างไม่รู้ตัว ถ้าหากสายตาของพวกมันฆ่าเฉียวเฟิงได้ วันนี้เฉียวเฟิงคงตายไปแล้วนับพันนับหมื่นครั้ง พาลี่มองไปที่คนเหล่านั้นก่อนจะหัวเราะคิกๆ พร้อมส่งเสียงจิตไปที่เฉียวเฟิง ศิษย์พี่ท่านรู้ไหมมีคนเกลียดท่านมากมายนัก เฉียวเฟิงมองไปทางพาลี่ที่กำลังยิ้มเล็กยิ้มน้อย ก่อนหันกลับและส่งกระแสจิตตอบกลับ ข้ารู้ และศิษย์พี่รู้หรือไม่ว่าเพราะอะไรพวกมันจึงรังเกียจท่านกัน
เพราะข้าเป็นศิษย์ของท่านอาจารย์
พาลี่หัวเราะคิกๆอีกครั้งก่อนตอบกลับ พร้อมเอามือเล็กแนบอกของนาง หาใช่ทั้งหมด2 ปีนี้พวกท่านอาจารย์ไม่ค่อยได้พบเจอผู้ใด มีแต่เก็บตัวฝึกยุทธหากแต่สายตาอาฆาตเหล่านี้ อีกเหตุผลก็ล้วนมีสาเหตุมาจากน้องหญิงผู้งดงามคนนี้ต่างหาก เฉียวเฟิงนิ่งไม่ตอบก่อนหันมองหน้าพาลี่เล็กน้อย ศิษย์พี่นี่ท่านไม่รู้อะไรบ้างเลย ตอนนี้ศิษย์น้องของท่านผู้นี้นั้น งดงามเพียงไร ผู้คนต่างให้ฉายาข้าว่าเทพธิดาสวรรค์เลยนะ
งั้นลึ หากเจ้ามีความสุขก็ดีแล้ว
แต่ข้าก็หาสนใจผู้ใดไม่ พาลี่พูดพร้อมมองมาที่เฉียวเฟิง
งั้นก็ดีแล้ว เจ้ายังเยาว์วัยนัก ยังไม่จำเป็นต้องคิดถึงเรื่องคู่ครอง
หาใช่เช่นนั้นศิษย์พี่ใหญ่ ข้ามีคนในใจอยู่สองคนแล้วต่างหาก เฉียวเฟิงรู้สึกเหงื่อไหลซึมเล็กๆอย่างไม่รู้ตัว คนหนึ่งคือท่านเจ้าหมื่นเทวะ ส่วนอีกคน พาลี่จ้องมองมาที่เฉียวเฟิงตาไม่กระพริบ ที่บ่งบอกถึงความหลงใหลในบุรุษ ท่านไงศิษย์พี่ <coughs> เฉียวเฟิงไอในทันที ก่อนที่จะรีบทำตัวเคร่งขรึมพลางคิดในใจ
เอาอีกแล้วเจ้าเด็กน้อยคนนี้
ก่อนจะตอบกลับ
เจ้าเป็นดั่งน้องสาวและบุตรสาวของข้าพาลี่
ข้าจะเป็นน้องสาวและบุตรสาวท่านได้อย่างไรศิษย์พี่ ข้ากำลังจะโตเป็นสาวแล้วนะ ศิษย์พี่ท่านชอบสตรีที่เป็นผู้ใหญ่ใช่หรือไม่ เฉียวเฟิงนิ่งไม่ได้ตอบสิ่งใด วันหนึ่งข้าก็จะเติบใหญ่เช่นกัน หากแต่ศิษย์พี่ไม่ต้องกังวล ท่านไม่ใช่ตัวเลือกแรกของข้าหรอก หากแต่ตัวข้านั้นตกลงปลงใจเป็นของท่านเทพอยู่ก่อนแล้ว หากท่านเทพไม่สนใจข้าจริงๆ จึงค่อยเป็นโอกาสของท่านศิษย์พี่ รอบนี้เฉียวเฟิงไออย่างหนักอีกคราว และการไอรอบนี้ได้ยินไปถึงยอดหญิงงามรัศวีอันฉี จนยอดหญิงงามต้องกล่าวถามอย่างเป็นห่วง ส่วนพาลี่ยิ้มเยาะอยู่ข้างๆ นิยายจบแล้วฟังตอนใหม่ก่อนใครกดติดตามค่ะ